ชิปปี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แฟนหนุ่มที่คบ คนแห่มาแซวกันรัวๆ เรียกได้ว่าหวานกันอย่างต่อเนื่องสำหรับชิปปี้ศิรินทร์และหนุ่มบอยปกรณ์ไม่ได้เจอพี่บอยนานมาก แล้วเราเห็นข่าวพี่น้องก็เลยแกล้งพี่น้องแบบอ้อนพี่บอยแทน กับพี่บอยนี่เป็นพี่ที่สนิทคอยแนะนำได้ ตอนนี้สถานะโสดจีบได้ รับตัวเองมีน้ำมีนวลขึ้น ยังตกใจอาจจะเป็นเพราะเอฟเฟกต์ซึมเศร้าที่กินไป มีปรึกษาหมอบ้าง ก็พยายามลด เพราะจะมีเปิดกล้องละคร ก่อนหน้านี้สาวชิปปี้ศิรินทร์ได้โพสต์คลิปอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มลงอินสตาแกรมในคลิปก็มีโมเมนต์สุดสวีทของสาวชิปปี้และแฟนหนุ่มเพียบ แต่เจ้าตัวนั้นยังไม่มีการเปิดเผยหน้าแต่อย่างใดแม้จะยังไม่เห็นหน้า แต่ก็ทำเอาหลายคนลุ้นสุดๆ ล่าสุดชิปปี้และแฟนหนุ่มได้ควงคู่กันไปเที่ยวที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ โดยชิปปี้ได้โพสต์ภาพของตัวเองและแฟนหนุ่มรวมไปถึงวิวเมืองสวยๆ ให้ได้ชมกัน พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าอัมสเตอร์ดัม post start now ก็ถือว่าได้เปิดตัวแฟนหนุ่มอย่างเป็นทางการแล้วล่ะ